สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพดีนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเต้นประกบเพลงนะคะฝนเทลงมานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเต้นกันเลย
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าข่อยหงหน้าข่อยหงหน้าข่อยหงให้สูงข่อยเปียกทรงข่อยเปียกทรงข่อยเปียกให้เสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแม่อีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาในหน้าข่อยหงหน้าข่อยหงหน้าข่อยหงให้สูงข่อยเปียกสูงข่อยเปียกสูงข่อยเปียกให้เสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกทางหลัง จากแม่อีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย รับชมวิดีโอใหม่ๆ
เด็กๆเต้นประกอบเพลงสนุกไหมคะ ถ้าสนุกแล้วอย่าลืมนะคะ ส่งวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ